จ้าเอ ไหน
นี่ทางนี้ ยายอยู่นี่
เอ้ย อืม
ไหน
อืม
หนูชอบนะ โอ้ยจะไปให้ได้นี่
อ่ะไปลูกไปไปให้ถึงฝัน อ่ะ
ที่ไหนเนาะ
อืมอืมไก่ ไก่ ไก่เนี่ย
มาหาพ่อ
ไป
ขึ้นได้นี่นะ
มันเพิ่งมาแล้วพี่เนาะ นะครับเคยมานี่ไม่ไม่เคยเนาะเพิ่งมา
หนู
ไม่ได้ใส่เพื่อนๆไหมครับ ใส่ใส่
ใส่
มองมองมองนี่มองมองนี่
เอ้ย จ้าเอ หนูครับ ชอบใหญ่เลย อ่ะ
นี่หนุ่มงั้นผมเอารถมอเตอร์ไซค์จอดไว้นี่นะ
อืม
เฮ้ย
อืม
เย้
หนู
ทางนี้ลูก นู่นทางนู้น
มาเลย มาเลย จ้าเอ๋
ไม่รู้จะไปทางไหนดีเนาะ <laughs> ทางนู้นก็อยากเล่นทางนี้ก็อยากเล่น
จะไปไหนลูกจะไปไหน คลานไปคลานมา
เออเออไม่ดึงลูกไม่ดึง นอนเอเอไปเอเอเร็ว เร็ว
เอ๊ะไป
ทำไมหลายใจจังเลยนี่นะฮะ จะไปทางไหนกันแน่
เออ เอออย่าออกควันเอาทิชชู่มาเช็ดเร็ว
ไอ้ที่ชูอยู่ตรงไหน
กระดาษ
ทิชชู่อยู่บนตู้เย็น
ลง กระดาษลง
เยี่ยวอ่ะ
อ้วก
อู้อ้วกอีก
อ่ะเอาทิชชู่มา อืม
กินเยอะไปหน่อย กินเยอะเลย
หนู น้ำข้าวครับ น้ำข้าวครับจ้าเอ
อืมมองมามี่
จ้าเอ เอ้ย